เมียจ๋าช่างฟุ่มเฟือยจริงๆ ซื้อไปสองหลอดแล้วยังบ่นว่าไม่พอ แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันดีจริงๆ
โอ้พระเจ้า อันนี้สุดยอดมาก ถ้าคุณแปรงฟันไม่สะอาด และมีปากเหม็น อย่าใช้ยาสีฟันเบกกิ้งโซดานี้เลย เพราะกลัวว่าคุณจะแปรงฟันทุกวัน ฟันสะอาดสดชื่น ปากหอม ใช้ไม่หมดแน่ๆ ในนี้มีซิลิกาไฮเดรตและเบกกิ้งโซดา ช่วยขจัดคราบฝังแน่นที่ขอบฟันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฟันสะอาดมาก ไม่ว่าจะเป็นคราบบุหรี่หรือคราบระหว่างซอกฟัน ปากเหม็นก็ใช้ได้ แปรงเสร็จแล้ว ปากสะอาดสดชื่นมาก ฟันขาวสะอาด ปากหอม คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อเลย ลองเลย หลายคู่ต้องแยกกันนอนบ่อยๆ เพราะปากคุณมีกลิ่นไม่พึงประสงค์ แต่คุณไม่รู้ตัว ถ้าคู่ของคุณมีกลิ่นปาก อย่ารังเกียจเขา ผมจะบอกวิธีง่ายๆ ตอนแรกคิดว่าหลอก แต่จริงๆ แล้วได้ผล ไม่มีผู้ผลิตยาสีฟันกล้ารับประกันแบบนี้ แต่เรากล้า ถ้าไม่ดีคืนเงิน ไม่พอใจคืนเงิน ตอนนี้ซื้อไปเลย ไม่เพียงแต่ให้คุณลองหนึ่งหลอด ยังมีนโยบายคืนสินค้าใน 7 วันโดยไม่มีเหตุผล ถ้าใช้แล้วไม่ชอบ รู้สึกไม่ดี บอกผมได้เลย คืนเงินทั้งหมด ผมย้ำหลายครั้งแล้ว ซื้อไปลองใช้ดูใน 7 วันโดยไม่มีเหตุผล กลัวอะไร พัฒนามาเพื่อคนปากเหม็นโดยเฉพาะ ไม่เพียงแต่ฟันจะสะอาดมากๆ ปากยังมีกลิ่นหอม ทำให้ลมหายใจสดชื่น คนปากเหม็น ต้องรู้ว่าคนไม่มีใครไม่ชอบคนปากหอม รีบๆ หน่อย สต็อกหมดเร็วมาก แต่วันนี้ผมจัดสต็อกมาให้เพิ่มแล้ว รีบคลิกที่ลิงก์ด้านล่าง ซื้อเร็วส่งเร็ว